สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ NutNan Variety เรื่องราวดีๆ ที่มีแต่ความสุข ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Harajuku Thailand
สวัสดีครับ ทำไมที่นี่ชื่อ Harajuku Thailand ที่มาของชื่อนะครับ มาจากสถานีรถไฟฮาราจูกุโบราณในประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งตอนนี้ได้ถูกรื้อถอนไปแล้วนะครับ ทางเจ้าของเนี่ยนะครับชอบสถาปัตยกรรมมากเลยอยากจำลองอาคารนี้เอาไว้เพื่อเป็นแลนด์มาร์คหลักสำคัญของที่นี่นะครับ การมาที่นี่นะครับก็ไม่ยากนะครับ จากแยกสุวินทวงศ์ตรงมาถนนสุวินทวงศ์ประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับ ทางเข้าจะอยู่ทางขวา อยู่ซอยเดียวกับสน.สุวินทวงศ์นะครับ อ้าวอะไรเกี่ยวหู อ๋อ หน้ากาก แล้วที่ที่ของขวัญถ่ายรูปอยู่นี่นะครับ ก็เหมือนทางเดินไปวัดไปศาลเจ้าเนอะในฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ เราสามารถเดินถ่ายรูปชิลๆกันได้แล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เขาเปิด soft opening กันไปแล้ว เมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ส่วนจะเปิดเต็มรูปแบบก็ปีหน้าเลยนะ น่าจะ 31 มีนาคมนะครับ นั่นศาลเจ้าฮาราจูกุครับ ซึ่งเราสามารถจะไปขอพรได้นะครับ โดยเราสามารถเขียนแผ่นป้ายอธิษฐานสักการะได้ โดยมีแผ่นป้ายขอพรให้สมหวังทางด้านความรัก และมีแผ่นป้ายขอพรให้สมหวังความรักยืนยาว แล้วก็มีแผ่นป้ายขอให้ประสบความสำเร็จเล็ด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 ด้วยนะครับ ส่วนแผ่นป้ายจะหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวพี่นัทจะพาไปดูนะครับ แต่ตอนนี้ขอพี่นัทเดินเล่นแถวนี้ก่อนนะ นี่ซากุระ เอานู่นเอาใบไม้เปลี่ยนสีเป็นสีส้มแล้ว เอ๊ะนี่ฤดูไหนกันเนี่ยงงไปหมดแล้วนะ ก็มีร้านขนมนะครับโอ้โหอันนี้ร้านชูครีมนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากินจังเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เท่าที่เดินดูนะครับผมพี่นัทก็แหมเดินไปเดินมาแล้วก็คิดว่าตัวเองอยู่ญี่ปุ่นจริงๆเลยนะเนี่ย ติดที่ว่าอากาศมันค่อนข้างจะร้อนไปสักนิดนึงนะครับผม <laughs> วันที่พี่นัทมาเนี่ยนะครับผมก็อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากมายเท่าไหร่นะครับผมก็เลยมีคนมาเที่ยวเหมือนกันเยอะแยะพอสมควรเลยนะครับ ก็สนุกดีนะ แต่ถ้าเผื่อร้านเปิดเต็มๆนี่คงจะสนุกกว่านี้นะครับ นี่ไงเขาจำลองมาจากสถานีรถไฟเก่าโบราณเนอะหน้าตาก็คล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีนี่เขาใส่ชุดยูกาตะสวยงามทีเดียวเชียวเราสามารถเช่าชุดยูกาตะได้นะ ของขวัญพาไปเดินเล่นหน่อยเร็ว
Okay.
หลังจากเดินได้สักพักนะครับพี่นัทก็เริ่มรู้สึกร้อนแล้วไงเพราะเดินเดินเยอะไงใช่ไหมพี่นัทว่าเราไปดูร้านขายของที่ระลึกกันดีกว่านะครับข้างในมีแอร์ได้เย็นๆ <laughs> ข้างในนะครับก็ขายของที่ระลึกเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นไงเอาก็ลงมาฮาราจูกุไงเราก็ต้องมาดูของญี่ปุ่นใช่ไหมครับ นี่ตุ๊กตาน่ารักเชียวนะครับราคาจับต้องได้นะ เดินดูซิมีอะไรอีกมีอะไรอีก คนก็เยอะพอสมควรนะครับผม นั่นไงนั่นไงนั่นไงแผ่นป้ายที่พี่นัทบอกไงครับแผ่นป้ายขอพรนะครับ หน้าตาเป็นไงปะไปดูกัน นี่ แผ่นป้ายหน้าตาเอาเป็นรูปแมวนี่ ถ้าเป็นแมวสองตัวนี้น่าจะความรักนะขอเรื่องความรัก แล้วก็แมวกวักนะครับ เงินจงมาเงินจงมาเงินจงมา แล้วก็ของเล่นสำหรับเด็กๆนะครับนี่ดาบพิฆาตอสูร แล้วก็ตุ๊กตา เหมือนจะเป็นตุ๊กตาเจ้าหญิงดิสนีย์เนาะ และตรงนี้ไงครับที่เช่าชุดยูกาตะนะครับผม ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะก็ค่าเช่า350ถ้าเป็นเด็กก็250มีรองเท้าให้ด้วยนะ แล้วก็มีนี่ถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ ว้าว ของขวัญเราไปดูกันดีกว่านะว่ายามค่ำคืนที่เนี่ยเขาจะสวยงามขนาดไหนไปดูกัน นี่ศาลเจ้าฮาราจูกุอย่าลืมมาขอพรกันนะครับ โอ้โหแสงสีสดใสเลยทีเดียว บรรยากาศยามค่ำคืนก็สวยงามเลยนะครับและในช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึง 31 ธันวาคมนี้มีเทศกาล Harajuku Winter Music Garden นะครับตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มครึ่งนะครับมีอาหารเยอะแยะมากมายดนตรีเพราะๆอากาศเย็นๆอุ้ยน่าไปน่าไป ชอบไหมครับกับ Harajuku Thailand ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ NutNan Variety เรื่องราวดีๆที่มีแต่ความสุขกันด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าให้พี่แนนพาไปเที่ยวกันนะคลิปต่อไปพี่นัทจะพาไปไหนอุ้ยทะเลหรือเปล่านะไว้ไปดูกันนะครับแล้วพบกันนะบ๊ายบาย